ขันจะต้องเกิดขึ้น
ในปีแรกของรัชสมัย อเล็กซานเดอร์ทรงประทานอภัยโทษให้กบฏดีเซมบริสต์ยกเลิกการลงโทษด้วยการทรมาน ให้ไต่สวนคดีโดยลูกขุน ผ่อนคลายการควบคุม ประกอบอุตสาหกรรมใหม่ๆ และสร้างทางรถไฟไปยังทะเลดำ แต่ความสำเร็จของพระองค์เป็นเรื่องของการเลิกทาสติดที่ดิน ซึ่งคงอยู่มานานหลายศตวรรษ พระองค์ทรงเริ่มเชื่อว่าการสร้างชาติด้วยทาสไม่อาจแข่งขันได้ในยุคอุตสาหกรรม
ลัทธิเสรีนิยมธุรกิจส่วนตัวหลักกฎหมาย การเขียนรัฐธรรมนูญ เหล่านี้คือกระแสของอนาคตทั้งสิ้น และอเล็กซานเดอร์ทรงพิจารณามันโดยพระองค์เอง ซึ่งการทำให้ทันสมัยไม่เข้ากับการที่มีทาสติดที่ดิน
พวกขุนนางหัวเก่าต่อต้านการเลิกทาสอย่างรุนแรง พวกเขาเตือนว่าถ้าปราศจากทาสทรัพย์สมบัติของพวกเขาจะหมดสิ้นไป และเศรษฐกิจของรัสเซียจะพินาศ แต่อเล็กซานเดอร์ทรงเห็นว่าเลี่ยงการเลิกทาสไม่ได้
พระองค์ทรงเชื่อว่ามันคือวิธีที่จะปกป้องระบอบกษัตริย์ พระองค์ทรงกล่าวปราศัยต่อพวกขุนนางซึ่งพระองค์ทรงกล่าวว่าเราจะให้เสรีภาพแก่ทาสจากเบื้องบน หรือจะให้พวกเขาปลดปล่อยตัวเองจากเบื้องล่าง
ในปี หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบเอ็ด สองปีก่อนประธานาธิบดีอับราฮัมลินคอล์นจะเลิกทาสในอเมริกา พระเจ้าซาร์อเล็กซานเดอร์ก็ทรงประกาศเลิกทาส
เราตั้งใจจะทำภารกิจนี้ให้สำเร็จ ในที่สุดทาสจะได้รับสิทธิเต็มที่ในการเป็นพลเมืองที่มีเสรีภาพ
ตอนแรกการเลิกทาสได้รับการสรรเสริญว่าเป็นการกระทำที่ยิ่งใหญ่และกล้าหาญ อเล็กซานเดอร์ถูกยกย่องว่าเป็นพระเจ้าซาร์ผู้ให้อิสรภาพ และก็พระองค์ทรงภูมิใจกับการยกย่องนี้ไป ตลอดพระชนชีพ แต่ประชาชนก็เริ่มผิดหวังอย่างรวดเร็วกับผลลัพธ์แท้จริงของการเลิกทาส ชาวนาชาวไร่ต้องซื้อที่ดินจากเจ้าของที่ในราคาที่แพงลิ่ว ซึ่งก็ทำให้พวกเขามีหนี้สินล้นพ้นตัวเลย
จักรพรรดิทรงให้อิสรภาพแก่ชาวไร่ชาวนา แต่ว่าพวกเขากลับจนยิ่งกว่าเดิม ผลิตผลทางการเกษตรตกต่ำ หลายๆคนเกรงว่าเศรษฐกิจของรัสเซียอาจจะพังทลาย และมีการเรียกร้องให้มีการปฏิวัติอย่างขุดรากถอนโคน
พวกปัญญาชนกลุ่มเล็กๆแต่ก็มีความสำคัญของรัสเซียไม่เพียงเรียกร้องให้ยกเลิกสถาบันกษัตริย์เท่านั้น ยังรวมถึงทรัพย์สินส่วนตัวและสินสมรสอีกด้วยคือเป็นการสนับสนุนระบอบสาธารณรัฐ ระบอบสังคมนิยมและ free love ในสมัยของพระราชินีวิกตอเรียในยุคปี หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบ เป็นเรื่องที่ร้ายแรงมากแต่ก็ไม่น่าแปลกใจที่คนเหล่านี้ต่อต้านการปกครองของพระเจ้าซาร์
บางคนเรียกร้องการเลือกตั้งและเสรีภาพ บางคนต้องการเลือด เลือดของพระเจ้าซาร์ พวกเขาเรียกตัวเองว่า นรอดนายาโวยาหรือความต้องการของประชาชน กลุ่มก่อการร้ายนี้มีสตรีเป็นผู้นำ นามว่าโซเฟีย เปรอฟสกายา
เธอเป็นบุตรีของอภิสิทธิชน เอ่อบิดาของเธอคือข้าหลวงใหญ่ของเซนต์ปีเตอร์เบิร์ก ฉะนั้นมันคือตำแหน่งที่มีอำนาจมากที่สุดตำแหน่งหนึ่งในจักรวรรดิแต่เธอยังหันมาเป็นผู้ก่อการปฏิวัติซึ่งต้องการที่จะสังหารพระเจ้าซาร์นี่คือความขัดแย้งกันในตัวอันหนึ่งในประวัติศาสตร์ของรัสเซียเพราะว่ามันคือชนชั้นที่มีอภิสิทธิ์ที่สุดในสังคม ซึ่งเป็นผู้ที่ก่อการเพื่อที่จะล้มล้างการปกครองระบอบนี้
เราเชื่อมั่นในการทำลายล้างบุคคลที่เป็นภัยที่สุดในระบอบการปกครองนี้เพื่อเพิ่มความเชื่อถือในการปฏิวัติและสร้างกลุ่มคนที่คุ้นเคยกับการต่อสู้
ปรับปรุงสังคมด้วยเลือดของพระเจ้าซาร์โซเฟียและพวกของเธอเชื่อว่ามันคือวิธีเดียวที่จะก่อให้เกิดเสรีภาพ ในปี หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบเก้า ทีมสังหารของโซเฟียเริ่มปฏิบัติการล่าสังหารผู้นำหัวใหม่ของรัสเซีย พระเจ้าซาร์อเล็กซานเดอร์ที่สอง พฤศจิกายนปี หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบเก้า เมื่อรถไฟ Imperial Express มาถึงมอสโก ระเบิดลูกหนึ่งได้ทำลายตู้โดยสารของพระเจ้าซาร์อเล็กซานเดอร์ทรงรอดจากความตายเพราะเสด็จไปกับรถไฟอีกขบวนหนึ่ง กุมภาพันธ์ปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบ ขณะที่พระราชวงศ์ออกไปเสวยพระกยาหารค่ำก็เกิดระเบิดขึ้นที่ห้องอาหารของวังฤดูร้อนทำให้ข้าราชบริพารและมหาดเล็กหลายคนพิการและเสียชีวิต ทั้งๆที่ยอมให้รัชสมัยของพระองค์มีการปฏิรูปแต่พระเจ้าซาร์ทรงพบว่ากำลังถูกตามสังหาร
ฉันเป็นสัตว์ป่างั้นหรือ พวกเขาถึงได้ตามล่าสังหารฉัน
คุณลองนึกถึงว่ามีคนกำลังไปที่ไวท์เฮาส์ แล้วก็เกิดระเบิดเอ่อระเบิดที่วางไว้ฆ่าคนตายไปสิบสามคนนี่อาจมีผลทางด้านจิตวิทยาต่อครอบครัว เอ่อ ของพระเจ้าซาร์และต่อสังคมและความคิดเห็นของสาธารณชน
พอโจษจันกันว่าพระเจ้าซาร์กำลังอยู่ระหว่างทางผู้คนก็จะออกจากถนนหรือแม้แต่ปิดโรงละคร แต่แม้ว่ามีการลอบปลงพระชน พระองค์ก็ยังเป็นแชมป์นักปฏิรูป พระองค์ทรงประกาศแผนสำหรับสภานิติบัญญัติใหม่ เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์รัสเซีย ที่พระเจ้าซาร์ตั้งพระทัยที่จะกระจายอำนาจ หนึ่งมีนาคมปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเอ็ด อเล็กซานเดอร์ที่สองทรงวางแผนที่จะประกาศให้มีการถ่วงดุลอำนาจด้วยรัฐสภาใหม่ของพระองค์ในตอนเช้าของวันอังคาร ใน สี่สิบแปด ชั่วโมงรัสเซียจะอยู่บนหนทางยาวไกลของการปกครองโดยมีรัฐสภา แต่สำหรับผู้ก่อการร้ายของนารอดนายาโวยาการปฏิรูปเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อพระเจ้าซาร์เสด็จสวรรคต โซเฟียเปรอฟกายาและพวกของเธอเข้าคุมเส้นทางที่พระเจ้าซาร์ใช้เสด็จพระราชดำเนินไปพระราชวัง เมื่อเธอปล่อยผ้าเช็ดหน้าการปฏิวัติจะเริ่มขึ้น ความล้มเหลวสอนให้รู้ว่าเจ้าซาร์อาจรอดจากระเบิดลูกหนึ่งได้ คราวนี้เธอจึงมีระเบิดถึงสี่ลูก
ผู้ก่อการปฏิวัติคนหนึ่งโยนระเบิดใส่หนึ่งลูกมันระเบิดแต่รถทรงม้าของพระเจ้าซาร์และก็สามารถป้องกันได้ มันเป็นของขวัญจากนโปเลียนที่สามแห่งฝรั่งเศสและมันช่วยปกป้องพระเจ้าซาร์แต่พระพระองค์ทรงทำสิ่งที่ผิดพลาดพระองค์ทรงลงจากรถเพื่อไปดูผู้ที่ได้รับบาดเจ็บ และผู้ก่อการปฏิวัติอีกคนก็โยนระเบิดลูกที่สอง
พระพักตร์ฉีกขาดพระบาททั้งสองขาด พระเจ้าซาร์อเล็กซานเดอร์นิโคเลวิชโรมานอฟขณะเสด็จไปยังพระราชวังฤดูหนาว พระเจ้าซาร์ผู้ให้อิสรภาพก็ถูกปลงพระชนม์
ผู้ก่อการปฏิวัติเชื่อว่ายุคใหม่ได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว ซึ่งประชาชนได้รับอิสรภาพ พวกเขาเชื่อเช่นนั้น และไม่นานเท่าไหร่นักก่อนที่พวกเขาจะพบว่าฝ่ายตรงกันข้ามปรากฏตัวขึ้นแล้ว
การสังหารพระเจ้าซาร์ก่อให้เกิดการล้างแค้น รัชทายาทของพระองค์จักรพรรดิอเล็กซานเดอร์ที่สามจับกุมโซเฟียและพรรคพวกและประหารพวกเขาด้วยการแขวนคอ ตรงสถานที่ซึ่งพระบิดาถูกลอบปลงพระชนม์พระเจ้าซาร์พระองค์ใหม่ทรงสร้างสถาปัตยกรรมชิ้นเอกของรัสเซียโบสถ์แห่งผู้ช่วยไถ่บาป แต่เพชรน้ำเอกของรัชสมัยของพระบิดาแผนของพระเจ้าซาร์ผู้ให้อิสรภาพที่จะแบ่งปันอำนาจกับรัฐสภาถูกล้มเลิกไป ภายใต้อำนาจเด็ดขาดของพระเจ้าซาร์พระองค์ใหม่ การปฏิรูปจบสิ้นแล้ว
เริ่มต้นในปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเอ็ด สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือการถอยกลับของความก้าวหน้าทางการเมืองทางเศรษฐกิจแล้วก็ทางสังคมซึ่งได้เกิดขึ้นแล้วในยุโรปส่วนที่เหลือและมันก็ปิดฉากลงแบบนั้นมันแปลว่าคุณกำลังเปิดประตูให้แก่การปฏิวัติ
หกปีต่อมาสมาชิกที่เหลือของนารอดนายาโวยาวางแผนที่จะปลงพระชนม์พระเจ้าซาร์พระองค์ใหม่ แต่แผนการถูกค้นพบและคนระดับผู้นำถูกแขวนคอ บุคคลหนึ่งซึ่งถูกประหารชีวิตด้วยก็คืออเล็กซานเดอร์อุลยานอฟซึ่งทิ้งน้องชายผู้อุทิศตนไว้เบื้องหลังว่าวลาดิเมียร์ คนผู้นี้ได้แรงบันดาลใจจากพี่ชาย และในไม่ช้าวลาดิเมียร์อุลยานอฟจะสร้างรัสเซียขึ้นใหม่ภายใต้ชื่อของนักปฏิวัตินามว่า เลนิน ในปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสี่ รัสเซียคือประเทศที่กำลังทะยานสู่อนาคต ภายใน สามสิบ ปีมีการสร้างทางรถไฟยาวเกือบ สามหมื่น ไมล์ เป็นอัตราที่สูงกว่าประเทศอื่นใด ผลผลิตทางด้านอุตสาหกรรมพุ่งขึ้นสูง ชาวไร่ชาวนาเปลี่ยนไปทำงานในโรงงาน ทำให้หัวเมืองต่างๆกลายเป็นเมืองศูนย์รวมของผู้คน
ขณะที่รัสเซียกลายเป็นประเทศอุตสาหกรรมชนชั้นแรงงานมารวมกันอยู่ในเมืองใหญ่